นักรบว่าสงครามคือความกล้านักบุญว่าสงครามคือความเขลา เสียงปืนดังก็เพราะเหตุเสียงเทศเบาโลกใบเก่าจึงยังคงมีสงคราม สนทนาภาษาเปรียญธรรมครั้งนี้ครั้งที่ 443 ตรงกับวันจันทร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ครับ ผม ขอเริ่มต้น ด้วย บทความแห่งความรักนะครับเพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์นั้น ชาวโลกส่วนมาก ถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักคือวันวาเลนไทน์ แต่ในทางพระพุทธศาสนานั้น เดือนกุมภาพันธ์นั้นก็อยู่ในช่วงของ เดือน 3 หรือว่าเดือนมาฆะนะ ซึ่งก็ตรงกับวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งนั่นคือ วัน มาฆะ ปุรณมีบูชาหรือว่าวันมาฆบูชา วันเพ็ญ เดือน3นะหรือวันที่บูชาในวันเพ็ญเดือน3ซึ่งตรงกับวันที่พระพุทธองค์ทรงประทานโอวาทปาติโมกข์นั่นคือหลักการ3อุดมการณ์4วิธีการ6ในการเผยแผ่ พระศาสนานะครับ หลักการ3นั่นก็คือสัพพปาปัสสะอาการนัง 1. การไม่ทำบาปทั้งปวง 2. กุศลสูปสัมปทาการทำกุศล ทุกอย่างให้ถึงพร้อม 3. สัจจิตตปริโยทปนังการชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว เอตังพุทธนาศาสนังทำ3ประการนี้นะครับเป็นหลักการเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ยังมีอุดมการณ์4วิธีการ6ซึ่งมีขันติปรมังตโปติติขาขันติ คือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวว่าพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปัพพชิโตปรูปคาตีผู้ไปทำร้ายผู้อื่น ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลยสมโนโหติปรังวิเหทยันโตผู้เบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลยนะแล้วก็มีอนุปวาโทกันไม่วาระอนุปคาโตกันไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโรการสำรวจในพระปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะพัตตสมิงการ รู้ประมาณในโภชนะปันตันจะสยนาสนังการนอนและการนั่งในที่อาสนะอธิจิตเตจะอโยโคการ ประกอบความเพียรในการทำอธิจิตหรือในการทำสมาธิหรือว่าการทำจิตให้ยิ่งนะ เอตังพุทธนาศาสนังทำ6ประการนี้นะฮะเป็นวิธีการหรือว่าเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี่หลักการ3อุดมการณ์4วิธีการ6จะเรียกได้ว่าอันนี้เป็นความรักที่บริสุทธิ์ก็ได้นะครับนั่นความรักนั่นว่าจริงๆแล้วเป็นคำกลางๆแต่ว่าระดับชั้นของความรักยังมีอยู่อีกมากครับผมขอจำแนกมาครับอย่างเช่นว่า รักตัวกลัวตาย รักใคร่ปรารถนารักเมตตาอารีรักมีแต่ให้รักตัวกลัวตายเนี่ยมีทุกคนนะฮะ สัพเพสัง เรียกว่าสัตว์ทั้งปวงนะฮะ มีชีวิตเป็นที่รักนะฮะ นัตถิอัตตสมังเปมังความรักอื่นเสมอด้วยรักตนไม่มี ทุกคนสรรพสัตว์ไม่ว่าจะเป็นคนถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐหรือว่าสัตว์เดรัจฉาน ซึ่งมีหมาแมวเป็นต้นอ่ะย่อมรักตัวกลัวตายทุกรูปทุกนาม รักใคร่ปรารถนาอันนี้รักแบบ หนุ่มสาวนะฮะรักใคร่ปรารถนานี่อาจจะเจือโดยราคะนะฮะ บางทีถึงขนาดเมื่อไม่สมรักแล้ว ก็จะเกิดการหิงสาคือการเบียดเบียนซึ่งหิงสาหิงเนี่ยก็เรียกเพี้ยนมาเป็นหึงฮะหึงเรียกว่าพิษรักแรงหึงฮะแต่สังเกตว่าคนที่เคยรักกัน มาเกลียดกันแล้วบางทีทำร้ายกันหนักเหลือเกินนะ ถึงขนาดสิ้นชีวิตอะไรๆก็มีนะครับนี่รัก ใคร่ปรารถนาครับทำนองที่ว่าฆ่าไม่ได้แกก็อย่าได้ก็มีการทำลายชีวิตกันตามมานี่รักประเภทที่2รักประเภทที่3คือรักเมตตาอารีอันนี้รักเป็นเมตตาแบบเมตตานะฮะ รักเหมือนกันเมตตาคือการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขซึ่งเป็นข้อหนึ่งในพรหมวิหารธรรมนะฮะ เช่นพ่อแม่รักลูกอยากให้ลูกมีความสุขนะทำอะไรก็ตามอยากให้ลูกมีความสุขจึงส่งลูกให้มีการศึกษาเลี้ยงลูกให้เป็นคนดีให้มีการศึกษา ให้ลูกมีชีวิตก้าวหน้าให้ลูกมีอนาคตยาวไกลนี่ความรักของพ่อแม่เป็นต้นนี่เป็นรักใคร่ปรารถนาหรือว่า ผัวรักเมียเมียรักผัวรักแบบชั้นสูงมาอีก สุดท้ายคือรักมีแก่รักมีแต่ให้ฮะอันนี้รักระดับพระอริยะเลยนะฮะ คือรักมีแต่ให้คือท่านไม่หวังอะไรแล้วท่านทำเพื่อมวลชนเชื่อปวงชนเชื่อเพื่อพหูชนฮะเพราะความรักจะแบ่งเป็น4ชั้นดังที่ผมบอกแล้วนะฮะว่า รักตัวกลัวตาย รักใคร่ปรารถนารักเมตตาอารีรักมีแต่ให้แต่ว่าคำสอนพระพุทธเจ้าที่เผยแพร่มานี่ฮะด้วยความรักคือเมตตา รักมีแต่ให้ท่านสอนคนให้พ้นทุกข์ครับเนี่ยโดยเฉพาะธรรมะเนี่ยทำคนให้พ้นทุกข์ได้จริงผมก็พูดมาพอสมควรในเวลา5นาทีนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับขอความสุขมีจงมีแก่ทุกท่านธรรมสวัสดีครับ